สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่งานกินดีอยู่ดี by ชีวจิตนะคะ วันนี้ค่ะบูธของเราบูธข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพนะคะ เรามาจัดรายการกันที่ไบเทคบางนาค่ะ วันนี้นะคะ ข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพของเราเนี่ยมีกิจกรรมและก็โปรโมชั่นสิทธิพิเศษมากมายเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพของเรานะคะ เป็นข้าวที่สะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องซาวน้ำเลยทีเดียวที่สำคัญเนี่ยเราเติมวิตามินมากกว่า 4 เท่าค่ะ มีวิตามิน B1 B2 B3 และธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งวิตามิน B1 B2 B3 เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการแก้อาการอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็เหน็บชานะคะ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือทำให้เราหลับสบายนั่นเอง ส่วนธาตุเหล็กนะคะ ก็จะช่วยบำรุงเลือดนะคะทำให้เราเนี่ยมีเม็ดเลือดที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพของเราเนี่ยมีข้าวทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกัน จะเป็นข้าวอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ และข้าวตัวแรกนะคะ เป็นข้าวที่ชูโรงของเราเลยนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิแท้ 100% นะคะ เป็นข้าวที่เป็นข้าวใหม่ต้นฤดูค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเมล็ดของเขาจะเรียวยาวนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิจากอีสานค่ะ texture ของเขานะคะ จะนุ่มและก็หนึบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เป็นข้าวหอมไทยค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวใหม่ต้นฤดูเหมือนกันค่ะ เป็นข้าวหอมภาคกลางนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเมล็ดของเขาจะใหญ่นะคะ ข้าวเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือข้าวกล้องหอมไทยนะคะ เป็นข้าวที่มีวิตามินและก็ไฟเบอร์นะคะ จากธรรมชาติซึ่งเหมาะกับผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ควรรับประทานเลยตัวนี้ healthy สุดๆ เป็นข้าวใหม่ต้นฤดูค่ะ และที่สำคัญเมล็ดเรียวยาว เป็นข้าวกล้องนิ่มนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ และนี่นะคะตัวสุดท้ายเลยค่ะ เป็นข้าวขาวไทยนะคะ เป็นข้าวใหม่ต้นฤดูค่ะ หุงขึ้นหม้อที่สำคัญเลยเนี่ยเราไม่ตัดแต่งพันธุกรรมนะคะ มีเมล็ดเรียวยาวนะคะ เหมาะกับผู้ที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับราคาข้าวของเรานะคะ เป็นราคาที่ลดเฉพาะในงานชีวจิตเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นจาก 275 บาท เหลือแค่ 245 บาท 2 นะคะ เป็นข้าวกล้องค่ะ จากราคา 275 บาท เหลือแค่ 245 บาทค่ะ 3 นะคะ ข้าวหอมไทยนะคะ จากราคา 195 บาท เหลือแค่ 165 บาทค่ะ 4 นะคะ ตัวข้าวขาวไทยนะคะ จากราคา 145 บาท เหลือแค่ 125 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อข้าว 1 ถุง 5 กิโล รับไปเลยค่ะ ถุง shopping bag ค่ะ ฟรีๆไปเลย กลับบ้านไปเลยฟรีๆนะคะ หรือว่าซื้อข้าว 5 กิโล 2 ถุงเท่ากับ 10 กิโลใช่ไหมคะ รับไปเลยถุง shopping bag แล้วก็เราแถมข้าว 1 กิโลกรัมค่ะ ให้ไปเลย 1 ถุงนะคะ สูตรใดก็ได้ให้เลือกกลับไปเลยฟรีๆนะคะเอาละค่ะ แวะมาพบกับสินค้าราคาพิเศษของเรานะคะ ได้ที่บูธข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพนะคะ สังเกตง่ายๆเลยแค่คุณผู้ชมเดินมานะคะ จะเห็นถุงข้าวใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้เลยก็คือข้าวตราวรรณภพนะคะ พบกันได้ที่งานกินดีอยู่ดี by ชีวจิตนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2563 นะคะ มาเดิน 1 วันเที่ยวได้ตั้ง 3 งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 เลยบ้านและสวน 2 เลย Mother and Baby และ 3 นะคะ กินดีอยู่ดี by ชีวจิตค่ะ แล้วเจอกันนะคะ